พอต้นมันกำลังเล็กอยู่ก็คงจะแบบเสียบลงไปลึกๆเอานะ ทุกคน นี่ค่ะ มันจะได้หากขาวๆได้สีขาวๆนำ ก็จะได้เป็นแบบ อวบๆเวลาเราไปผัดมันก็จะหวานจ้ะ เผื่อดอกมันขึ้นมาแล้ว ตัดเอาแต่ใบมันเดี๋ยวให้ดอกมันขึ้นมาเราก็จะได้เก็บดอกอีกรอบนึงเด้ อย่างเงี้ยครับ อย่างงามเลยค่ะ เขียวปี้เลย วราพรพาเลาะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า วราพรพาพี่น้องมาเลาะป่าอีกแล้วพี่น้องจ๋ากลับเข้ามาถึงฤดูเลาะป่า หาเก็บผักป่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้วราพรจะพาพี่น้องมาหาเก็บผักไอ้ ใบกระเทียมป่าพี่น้องจ๋า ไลเดอุก ภาษาฝรั่งเศสเอิ้นเนาะ มามาฮอดป่าแล้วพี่น้องจ๋าเห็นบ่จ้ะ นี่แหละ เต็มไปไปด้วยป่านี่เนี่ยเห็นไหมคะ ทุกคนค่ะ ป่าแต่ป่าก็ก็กำลังรกมากมื้อนี้อากาศดีจ้ะทุกคนเอ่อวราพรย่างเข้ามา มาหาเก็บหม้องที่เคยมานั่นแหละ มาเจอแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ ทุกคนเบิ่งเนาะ ป่ะเรามาเก็บกระเทียมนำกันเนาะพี่น้องจ๋ามันอาจจะยังบ่ทันได้ใหญ่ดีแต่ก็พอเก็บได้มั่งแล้วเนาะมา นี่จ้ะพี่น้องจ๋าวราพรจะให้เบิ่ง อยู่บริเวณนี้ มันกำลังขึ้นเองจ้ะทุกคนนี่จ้ะ ก็ยังบ่ทันได้ใหญ่พอปานใด เพราะว่าอั่นบางบางต้นมันก็เล็กๆอยู่เนาะ เออก็คงจะตัดบ่ได้ เพียงแต่เราต้องเสียบเอามื้อนี้เสียบลงไปข้างล่างเอาจ้ะ มันอยู่บริเวณนี้มันก็หลายอยู่ทุกคนค่ะแต่ว่ามันยังบ่ทันใหญ่คิดว่าอาทิตย์หน้า ก็คงจะโอเคแล้ว สองสามมื้อก็คงจะเก็บได้แล้วเดี๋ยววราพรจะเก็บเฉพาะไอ้ที่ มันขึ้นแล้วเก็บพอไปผัดซื่อๆมื้อนี้จ้ะ พอต้นมันกำลังเล็กอยู่ก็คงจะแบบเสียบลงไปลึกๆเอานะ ทุกคน นี่ค่ะมันจะได้หากขาวๆได้สีขาวๆนำ ก็จะได้เป็นแบบ อวบๆเวลาเราไปผัดมันก็จะหวานจ้ะ เอาไปทอดใส่ไข่ แดดมันเพิ่งมามันก็เลย หัวก็จะ หัวก็จะขึ้นจ้ะทุกคนค่ะ แต่อยู่บางบางประเทศเพิ่นก็อาจจะต้นใหญ่แล้วนะ แต่ฝรั่งเศสมัน ขึ้นช้ากว่า ทุกประเทศอีหลีล่ะ ทางนี้ขึ้นช้า ก็อยู่ในฤดูมันล่ะก็ช่วงประมาณนี้แหละช่วงประมาณเดือน เดือนต้นเดือน ต้นเดือนมีนา นะอันนั้นสวยอ่อนอวบๆเลยค่ะทุกคน นะคะข้างหน้านะคะ นี่จ้ะ อ่อนอวบเลยตรงนี้ อันนี้จะเอาใบมันไปผัดเนาะ ก็จะบ่เก็บหลายเราก็เอาจะไว้ เอาเฉพาะไปพอไปผัดซื่อๆ นะจ๊ะวราพรเสียบเลยเนาะ เห็นไหมจ๊ะงามๆอวบๆเลยค่ะ ยังอ่อนช้อยอ่อนละชอยอยู่เลย ผัดน้ำมันหอยนี่หวานมากเลยค่ะทุกคน จะเก็บเอาเฉพาะที่มันเก็บได้นะ ถ้าเก็บหลายก็ ไม่ดีเราก็ต้องเอาให้มันเหลือไว้ให้มันเป็นดอกไว้ ไว้กินด้วยค่ะ โอ้นี่สวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ คือแบบ กล้องชัดแจ๋วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กอเนี่ยสวยงามมากเลยจ้ะ เอาจะได้ไหมเนี่ย นี่ค่ะ งามบ่จ้า <laughs> งามอยู่เลยเนาะพี่น้อง งามงาม เดี๋ยววราพรจะเก็บไปเรื่อยๆเนาะ ทุกคนขาอยู่ตรงข้างร่องน้ำนี่ ใบก็ใหญ่แล้วจ้ะ ก็มีเยอะอยู่นะ เยอะอยู่ ฝั่งโน้นก็มีค่ะ น้ำไหล วราพรยางขามมา ตรงนี้งามงามใบสวยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะจะเอากรรไกรตัดเอาตรงเนี้ย เนี่ย เป็นทรายใบสวยมาก นี่ค่ะ งามแล้วไปนู่นก็มี เดี๋ยวเราเก็บเอาเฉพาะตรงนี้ เสียงคนคุยกันอยู่ เป็นทรายตรงนี้ วราพรเอากรรไกรหนีบเอาเลย ตรงนี้ เดี๋ยวคนมาที่หลังเพิ่นก็สิเห็นว่า มีห้อยคนมาหนีบ <laughs> บ่ได้แงะ แต่หนีบเอา หนีบเอาใบมัน อย่างเขียวงามเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ อ่อนอ่อนมากๆเลยเนี่ย นี่ค่ะ เอาใบมันเนี่ย เอาใบอ่อนๆมันเนี่ย ไปไปผัดนะ โอ้ย ล่างได้เลย แบบเขียวปี๋ค่ะ เห็นไหมจ๊ะ อืม กล่องมันพรสิตกน้ำกับตอนนี้ค่ะพี่น้อง สิบ่ได้สมน้ำหน้าเจ้าของซะติ ไปตรงนั้นตรงนั้นงามงาม <laughs> ตรงนี้งามมากเลย นี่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  ทุกคนค่ะ เนี่ย เนี่ย โอ้ยอีพออีแม่ นี่งามหลายงามแห้ง งามแบบพิลึกล่ำ โอ้ แค่เอาเลยดีไหม เนี่ย ไม่เอา เอามันไว้นี่ ดึงเอา เอารากมันไปด้วยก็ได้ นะ เกิดดอกมันขึ้นมาแล้ว ตัดเอาแต่ใบมันเดี๋ยวให้ดอกมันขึ้นมาเราก็จะได้เก็บดอกอีกรอบนึงเด้ ตรงเนี้ยครับ อย่างงามเลยค่ะ เขียวปี้เลย ป่ะ ค่ะ ได้ผัดหนึ่งแล้วค่ะ ทุกคนคะ สำหรับมื้อนี้ก็ได้พอผัดแล้วเก็บไปเก็บมาจ้า เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ สิพามาเก็บใหม่เที่ยหน้าเพราะมื้อนี้มัน มันต้นมันกำลังสั้นก็ตัดเอาก็มีจ้ะ คือใช้กรรไกรเก็บเอานั่นเนาะ ก็เอาแค่นี้พอได้ไปผัดก็พอแล้ว เอาไปผัดแล้วก็ไปใส่ทอดไข่ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกติดตามทุกกำลังใจที่มีให้วราพรเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย